สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ <coughs> จะมารีวิว อีกแล้วนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะรีวิวอะไรไปนะครับ เพราะว่า EP ที่แล้วเราได้รีวิวรถนะครับ วันนี้เราก็ขาดไม่ได้เลย ก็คือ อุปกรณ์ถ่ายคลิปนะครับอุปกรณ์กล้อง นี่ก็เป็นกระเป๋านะครับสำหรับใส่กล้อง ถ่ายคลิปของผมนะ แล้วก็จะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เรามาเปิดดูเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมใช้ถ่ายคลิปนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์กล้อง นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมใช้ถ่ายคลิปนะครับทุกคน <coughs> โอเค ก็คือ อันนี้ จะเป็นกล้อง GoPro นะครับ ที่ผมไว้ทำคลิปนะครับ จะเป็น GoPro 7 นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเคสนะครับ เคสกล้อง อันนี้เคสที่มากับตัว GoPro นะครับ ที่ผมใช้อยู่ เป็นเคสใส่กล้องครับ เราจะมีขายึดตรงนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงเลยครับ เป็นเคสเหมือนกันครับ แต่เป็นเคสแบบกันน้ำนะครับทุกคน ใช้ดีนะครับ กันน้ำทะเลกันน้ำอะไรได้หมดนะครับ ผมลองดูแล้วครับ โอเคเลย ราคาไม่แพงนะทุกคน ผมสั่งมาจาก Shopee นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ จะมี ขา อันนี้เป็นขาตั้งกล้องนะครับ นี่ครับ สามารถปรับระดับได้นะทุกคน ก็จะกดแล้วก็สไลด์นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับ แต่เราจะใช้แบบ ถือไว้ถ่ายคลิปนะครับ ก็จะมีพวก อันนี้ก็เป็นตัวชาร์จแบต GoPro นะครับ นี่ ก็คือเสียบ ถ่าน GoPro เข้าไป 2 ลูก แล้วก็เสียบสายอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นขายึด กับ พวก หมวกกันน็อกนะครับ ที่ใส่กับ เคสกล้องนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ยึดกับหมวกกันน็อก หรือจะเป็นพวกสายรัดเอวอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ พวกน็อต พวกอะไรที่ไว้ใส่กับตัวนี้นะครับ แล้วจะมีหัว ตัวนี้ครับ ก็คือใส่กับตัวนี้ แล้วเขาก็จะหมุนได้นะครับทุกคน ตัวนี้มันจะหมุนได้นะครับ ก็จะใส่ไปอย่างนี้ นี่ครับก็จะหมุนได้นะครับ360 องศาไปเลย แล้วก็จะตั้ง แบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน <coughs> แล้วก็มาดูข้างบนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับก็จะมีขา จับโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ใช้จับโทรศัพท์ได้เพราะว่าเราจะมีตัว แปลง ใส่ตัวยึดโทรศัพท์นะครับ ก็ใช้กับตัวนี้ได้เหมือนกันเราก็หมุนเข้าไปเลย แล้วเราก็มาใส่กับตัวนี้ก็จับโทรศัพท์ได้เหมือนกันครับแล้วก็จับ GoPro ได้ด้วย ก็มาดูครับกล่องนี้ ไม่ใช่กล้องนะทุกคน อันนี้เป็น แบตเตอรี่ GoPro นะครับ ที่ผมได้สั่งมาใช้นะครับ ราคาไม่แพงนะทุกคนก็ใช้ได้ครับ ผมสั่งมา2ก้อนครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยว นี่ครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือถอดเปลี่ยนได้นะครับ ก็เลยสั่งมา2ก้อนเผื่อวันไหนได้ ไปเที่ยวข้างนอกแบบ เข้าป่านานๆนะครับสัก2วันอะไรประมาณนี้ ไม่มีที่ชาร์จเราก็สำรองแบตไป แล้วก็จะมี พวกสายชาร์จนะครับสายชาร์จ Type C แล้วก็สายชาร์จ Android ธรรมดานะครับ คลิปนะครับก็จะมี GoPro ตัวหนึ่งเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าแล้วนะทุกคนเป็น GoPro 7 ก็ใช้มานานแล้ว แต่ว่าโอเคเลยก็ถือว่า ใช้ได้ครับภาพชัด ประมาณนี้นะครับทุกคนที่ผมไว้ ถ่ายทำคลิปนะครับ ก็จะมีตัว GoPro เลยหลักๆนะครับ แล้วก็จะมีเคสใส่ GoPro ก็มีตัวหนึ่งก็เป็นแบบกันน้ำนะครับเผื่อไว้ วันไหนได้ดำน้ำทะเลเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จ แบต GoPro ขาจับ ขาตั้ง GoPro นี่ครับ ก็จะมี กล่องใส่กล้อง GoPro แล้วก็แบตเตอรี่2ก้อนในตัวมีอีกก้อนหนึ่งนะทุกคนก็ทั้งหมดจะเป็น3ก้อน นี่ครับประมาณนี้นะ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมใช้ถ่ายก็จะเป็น ตัวโดรนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดรน ก็เดี๋ยวโดรนอ่ะ ผมจะมารีวิวอีก ทีหนึ่งครับน่าจะเป็น EP หน้า EP ที่3เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าโดรนใช้ยังไง แล้วก็โอเคไหมกล้องชัดแค่ไหน นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ได้ใช้ถ่ายทำคลิป ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า คลิปหน้าผมจะไปที่ไหน จะถ่ายอะไรให้ดู ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็อยู่ในทางเพจ เป็ดพาเที่ยวนะครับ ผมก็จะลงทางเพจ หรือช่อง YouTube นะครับ เป็ดพาเที่ยวเหมือนกันครับ search ไปใน YouTube ได้เลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้า ว่าเราจะไปที่ไหนกันครับ โอเคครับทุกคนขอบคุณมากครับ